อีกอันหนึ่งเรื่องการแก้ไขกฎหมายกองทัพโดยเฉพาะการแต่งตั้งโยกย้ายนายพล
ครับ
ว่าเดิมเนี่ยจะมาเดิมเนี่ยมาจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็แก้กลับไป
ครับ ครับ
ระเบียบพรบระเบียบราชการกลาโหมว่าจะมีสภากลาโหม
ครับ
นะเจ็ดคนที่ทำหน้าที่การพิจารณาแต่งตั้งยกย้ายไม่ผ่านครม.
ครับ ครับ
นะปรากฏว่าตอนนี้มีการเสนอนะโดยสสเพื่อไทยนะ
อืม
ว่าจะแก้กฎหมายนี้การแต่งตั้งโยกย้ายระบบระดับนายพลให้ผ่านครม.
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ทุกอย่างถอยหลังหมดเนื่องจากว่ารัฐบาลก็กลัวว่าจะไปไม่รอด
อืม
นะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะ
ครับ ใช่ฮะ
มีอย่างอื่นไหม
ไม่ <laughs> มีครับ
ก็ต้องเป็นปรากฏการณ์การถอยนี้คือการถอนฟืนออกจากไฟล่ะ
ครับแล้วคนเสนอเนี่ยก็คนเดียวกันกับที่เสนอนิรโทษกรรมสุดซอยนะ
อ๋อ
คุณประยุทธ์สิริพานิชนะนะฮะ
คนก่อเรื่องอีกนะ
คนเดียวกันครับ
ทีนี้มีประเด็นที่คนค้านเรื่องไม่ให้ อะไรนะทหารเนี่ย แต่งตั้งโยกย้ายไปอยู่ที่ครม.เนี่ยเพราะคนกลัวสามเรื่องฮะ
ครับ
นั่นก็คือเรื่อง ท้าทายการแก้ไขเนี่ยเท่ากับเกิดระบบโควต้านายพลที่ออกจากสสสวและก็รัฐมนตรีนี่คือนักการเมืองฮะ
ครับ รัฐมนตรี นายกและพรรคการเมืองครับก็คือมันเหมือนกับว่าพออย่างเงี้ยเข้าไปแทรกแซงได้นะครับมีระบบโควต้าขอได้ว่าง่ายๆนะครับ
จะเข้ามา ครับ อ่า ใช่นะเพราะว่ามันต้องเข้าครม.ไง
ครับ
ไม่งั้นไม่ผ่าน
แล้วสั่งเปลี่ยนได้นะฮะตามกฎหมายเนี่ยกฎหมายใหม่ที่จะแก้เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็อันที่สองคือทหารต้องวิ่งเต้น
นะครับ ครับ
โยกย้ายกับนักการเมือง
ต้องเข้าสังกัดเข้าซุ้มนักการเมืองแล้วคราวนี้ครับ
อ่า อืม
ในอดีตนะครับเหมือนกับในอดีตที่ทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนเนี่ยวิ่งเข้าหานักการเมือง
ครับ และก็มันจะทำให้ฝ่ายการเมืองลุกแก่อำนาจและเกิดการคอร์รัปชันในที่สุด
ครับ
ก็ซื้อขายตำแหน่ง
ครับ
นะฮะทีนี้คนที่เสนอเรื่องร่างพรบระเบียบ ข้าราชการกลาโหมเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยคนนี้คุณประยุทธ์สิริพานิชนะฮะ
ครับ
เนี่ยเสนอไม่ใช่ไม่เสนอนะเนี่ยให้เห็นว่าหลักฐานเสนอเป็นร่างแล้ว
เสนอไปร่างแล้วครับมีการลงชื่อเข้ากันเข้าชื่อกันแล้วก็เสนอร่างเข้าเข้าเข้าสภาแล้วนะครับ
ร่างแล้วเนี่ยครับมีการลงชื่อ อ่า การลงชื่อเสนอกฎหมายต้องใช้ยี่สิบคน
ครับ ใช่ใช่ครับ
มากกว่ายี่สิบคนแปลว่าสสเพื่อไทยเกินยี่สิบคน
ครับอืม
เสนอนะฮะถึงได้แบบว่า
ครับ
เข้าสู่การเข้าสู่วาระแล้วนะแต่ยังไม่ไม่ยกขึ้นมานะ
ครับ ครับยังไม่ได้บรรจุครับ
ยังไม่ได้บรรจุคือเสนอไปประธานแล้ว
ครับ เสนอไปที่ใช่ครับ
นะครับทีนี้ตอนนี้พอเห็นร่างอย่างนี้เกิดขึ้นมามีสองพรรคการเมืองนะ
ครับ
คัดค้าน
คัดค้านทันที
รวมไทยสร้างชาติ
ครับอันนี้อ้างเป็นมติพรรคเลยนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับร่าง
ครับ
แก้ไขพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ที่ก้าวไกลเสนอแล้วพอมาอันนี้เพื่อไทยเสนอก็ไม่เห็นด้วยอีก
อืม อืม
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสภากลาโหม
ครับ
และก็บอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเนี่ยนะครับให้
นะ
ในการที่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยให้ผ่านครม.เนี่ยไม่เห็นด้วย
อ่ะ ไม่เห็นด้วยเจ็ดเสือกลาโหมมีใคร
นะครับ แล้ว นะฮะก็มีรัฐมนตรีว่าการ
รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ช่วยแล้วก็ผบ.เหล่าทัพ
ผบ.เหล่าทัพปลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้บัญชาการผู้บัญชาการกองทัพ
อ่า ครับ
ทหารสูงสุดนะครับ
อ่าผบ.สูงสุดเจ็ดคนทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นด้วยขณะที่พรรคภูมิใจไทยมาแรงเลยห
ครับ
ัวหน้าพรรคให้สัมภาษณ์เอง
หัวหน้าพรรค ออกมาเองเลยครับอ่าบอกว่าไม่เห็นด้วยกับร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมแล้วก็บอกว่ามันแก้การปฏิวัติไม่ได้บอกว่าการเมืองไม่โกงก็ไม่เกิดการรัฐประหารครับ
อ่า อ่า ไม่เกิดการรัฐประหารอันนี้บอกว่านักการเมืองที่รัฐประหารแล้วนักการเมืองโกง
ครับ ครับ
พอคุณหนูอนุทินออกมาอย่างนี้ปั๊บคุณทักษิณชินวัตรตอนที่ไปอุบลราชธานี
ครับ ใช่ครับ
ก็บอกว่าหล่อช้าๆกว่านี้ก็ได้นะใช่ไหม
ยืนยืนให้สัมภาษณ์เลย
เออยืนให้สัมภาษณ์ทำไมแกบอกว่าหล่อช้าๆกว่านี้ได้
นะฮะ แล้ว ครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่สสคนหนึ่งเสนอมา
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่ต้องรีบทำหล่อมาค้านหรอก
อ่าอ่า
หล่อช้าๆหน่อยก็ได้
แล้วเอ่ยชื่อภูมิใจไทยเลยใช่ไหม
อ่ามีนักข่าวถามครับแล้วแล้วก็ตัวตัวท่านอดีตนายกทักษิณก็พูดด้วย
อ๋อนักข่าวถาม อ่า
บอกว่าพรรคภูมิใจไทยหล่อช้าๆหน่อย
อ่าไปฟังทางหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
ภูมิใจไทยและอดีตนายกทักษิณชินวัตรพูดเรื่องนี้ครับ
ครับ
จุกจิกก็ภูมิใจไทยก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อย ยังไม่ได้ถามเลยว่าตกลงมันเป็นมติพรรคหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่มติพรรคแต่ภูมิใจไทยก็รีบรีบหล่อเร็วไปนิดนึงนะครับหล่อช้าๆอย่างนิดก็ได้นะ
อธิบายเขาเนี่ยเพื่อไทย
ไม่ต้องอธิบายแล้วครับคืออยู่ร่วมกันทำงานก็เดี๋ยวก็ฝึกฝึกไอ้อะไรฝึกการทำงานร่วมกัน ไม่ไม่จำเป็นนะบางทีเขาก็ บางทีหล่อเร็วไปก็ไม่ดี นะหล่อช้านิดหนึ่งจะหล่อขึ้นจะหล่อกว่านี้
เอ้ยถามผมอย่างนี้ถามไปเพื่ออะไรผมบอกแล้วผมเวลาผมเคารพนับถือใคร ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเรา เราพอเราเคารพนับถือแล้วเนี่ยท่านพูดอะไรก็ก็ เราถ้าเราโอ้ยรู้สึกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องก็ไปชี้แจงท่านแค่นั้นเอง แต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเรื่องขี้ผงมากนะครับ แล้วไม่มีวันที่ผมจะไป ไอ้ต่อล้อต่อเถียงหรือไปเห็นแย้งหรือจะไปตอบโต้อะไรท่านนายกทักษิณเป็นขาดเพราะท่านเป็นผู้ที่มีพระคุณกับผมมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องถาม
ก็ดับดับร้อน
ดับร้อนครับ
นะคือบอกไม่โต้เถียง
ครับจบเลย
จบเลยจบเลยแต่ตอนพูดตอนแรกจะพูดทำไมอ่ะ
ครับ พูดแรงพูดแรงครับตอนครับ
พูดแรงนะฮะ ขณะที่พอเกิดเรื่องขึ้นมานะก็เจ้าตัวเขาบอกว่าคนที่จะดับไฟได้คือคนที่เสนอ
อ่าต้องไปถอน
คนที่เสนอต้องถอนร่างนะ
ครับครับ
คุณประยุทธ์สิริพานิชที่เคยยืนยันว่าเป็นต้องมีไม่ใช่แค่เป็นเรื่องส่วนตัวมีคนเพื่อไทยด้วยนะเป็นมติพรรคด้วยตอนแรกบอกกันนะตอนนี้ถอยเลย
ครับ อืมใช่ครับ ถอยแล้วครับบอกว่าถ้าสังคมมองว่าครม.ควรถอยก็ต้องรับฟังฮะ
อ่า อ่า
ดันทุรังไปแล้วเสนอกฎหมายไม่ได้อยู่ดียืนยันว่าเนื้อหาของร่างกฎหมายที่ให้ครม.มีส่วนร่วมพิจารณาแต่งตั้งนายพลเนี่ยไม่ใช่การแทรกแซงกองทัพครับ
อืม ครับ คือสรุปโดยคือเพื่อไทยล้มแผนแล้ว
ใช่ครับ
ที่จะริบอำนาจกองทัพนะ
ครับ
สิบสองธันวาคมมีการประชุมสสเพื่อไทยนะพิจารณาเรื่องเสนอร่างพรบอันเนี้ย
สสเพื่อไทยครับ
จัดระเบียบข้าราชการกลาโหมเนี่ยที่เสนอโดยคุณประยุทธ์สิริพานิชนะครับคุณประยุทธ์ก็เสนอถอนถอนเลย
ขอถอนร่างเลยครับแล้วก็บอกว่าเพื่อไปแก้ไขข้อบกพร่อง
อ่า
ยี่สิบสี่ จุดฮะ
อ่า
<laughs> นะฮะและก่อนจะเสนอกลับเข้าสภาอีกครั้งหนึ่ง
แต่คุณประยุทธ์เนี่ยบอกว่ามันมีอักขระผิดโน่นนี่นี่ผิดนะตัวสะกดผิดแต่จริงๆคือสาระ
อ่าครับ อืม
เขาให้ถอนตรงสาระนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่เขาก็บอกว่ายังมีเรื่องของพรรคก้าวไกลเสนอนะพรรคก้าวไกลยังไม่ได้ถอนใช่ไหม
ครับ ไม่ถอนครับพรรคก้าวไกลเดินหน้าครับ
เดินหน้าก็อาจจะไปแปรยติก็ได้
อืม
นะครับต้องไปดูนะว่าจะเป็นไง
ครับ
เบื้องหลังการถอนร่างสภากลาโหมมีอะไรครับ
ครับเพราะว่ามันมีการไปกำหนดให้การแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลเนี่ยต้องผ่านครม.และครม.ก็ทักท้วงได้ด้วยนะให้เปลี่ยนได้ได้ด้วยอันนี้ฝ่ายทหารเขาไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็โต้ว่าการแต่งตั้งตำรวจระดับสูงก็ไม่ผ่านครม.
อืม ครับ อืม จ้า
แม้จะมีการประชุมกตร.ก็ตาม
ก็มีกตลตัวเองอันนู้นเขามีกห
ครับ ครับ
ระเบียบราชการกห
ครับ
อันนี้ระเบียบการกตล
ครับ
ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกพ
ครับ
คนละกกัน
ใช่ครับแล้วก็บอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมีการกำหนดห้ามใช้กำลังทหารเพื่อกระทำการมิชอบด้วยกฎหมายบางประการเช่นยึดอำนาจก่อกบฏขัดขวางการปฏิบัติราชการอันนี้ก็เขียนไว้ชัดเลยนะฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็การใช้กำลังทหารปราบจลาจลเนี่ยเดิมเนี่ยสั่งเครื่องกำลังได้เลยตอนนี้เปลี่ยนต้องขอความเห็นชอบครม.
ครับ
แล้วก็เดิมเนี่ยในสภากลาโหมเนี่ยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานให้เปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
อันนี้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าพี่ผู้หลักผู้ใหญ่ในเพื่อไทยหรือนอกเพื่อไทยอ่ะบอกให้ถอนนะ
ครับ อืมใช่ครับ
ตรงไปตรงมาเพราะต้องดับร้อนถอนฟืนออกจากไฟหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองคือเรื่องเกาะกูดเรื่อง
ครับ ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยฮะ
ครับ
ซึ่งกลายเป็นประเด็นแล้วก็ก็ต้องบอกว่าจนกระทั่งนะฮะตอนนี้ม็อบหลายม็อบรวมคนที่เรียกว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองอะ
ครับครับ
รวมมาที่คุณสนธิลิ้มทองกุล
ใช่ครับ
นะอดีตผู้ที่เคลื่อนไหวล้มคุณทักษิณน่ะ
ครับ
นะก็ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อวันที่เก้าธันวา
ครับ
วันจันทร์เลยนะครับไปยื่นหนังสือให้ยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่และแถลงการร่วมระหว่างอดีตนายกทักษิณกับนายกฮุนเซนของกัมพูชาครับ
ครับ ครับ